มานี่ลูกมานี่ทางนี้ลูก
ในช่วงก่อนที่จะได้รับพรจากพระสงฆ์
เอาเลย
ในช่วงก่อนที่จะได้รับการ อนุโมทนาเป็นภาษาบาลี
เอาพี่ไปเลย
ขออนุโมทนาภาษาไทยพอเป็นหนังสือใจความว่า วันนี้ปรารถนาให้เรียนสำเร็จก็ให้สำเร็จ เพราะอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ที่โยมทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา คุณบิดามารดา ที่ท่านทั้งหลายได้การอนุโมทโรคภัย ขอให้ท่านทั้งหลายสมปรารถนาในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงเวเนมวนโต สัมมาสันตัง เยโต สัมมเวลมติสันโต พุทโธ กลับทางมัน
เป็นของขวัญเป็นรางวัลนะครับคิดว่าอย่างนั้น นะครับ
สู้เขาสิสู้เขาสู้เขา
แสดงกีฬาแสดงการเล่นทุกคน ได้มาแสดง